ะมะนาวนะครับมะนาว10ลูก15บาทแล้วด้านนี้จะเป็นโซนยานะยเป็ลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นนี่ครับ ตัวนี้เป็นตนัวลูกชิ้นของขายเยอะมากเลยครับหลัดพันใหม่นะครับผม เป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อเนื้อจะอยู่ด้านขวานี้่วนเนื้อโซนเนื้อป็นเนื้อนะด้ันหมูส่วนเนื้อแล้วก็จะเป็น ไก่นะครับตอนนี้ไก่จะเป็นไก่นะครับตอนนี้ไก่ไก่ไก ที่โสมไก่แล้วก็หมูเนี่ยตามัวยยังสิบห้าไหมสองสองสูงเนี่ยสิบห้าใช่ไหมครบนะสิบยังเสร็จยังยังไหมยังจะผักลับมหาในสิบนทีมีอานี่มาหมดนี่เลยหูมันด้วยอันนึงหูมีเหลือไหมไม่มีไงมีแต่หัวออ๋มีแต่หัวอย่างเดียวหมด ลิ้นมีไหมลิ้นก็ไม่มีวันนี้หมดทุกอย่างอืมโอ้ขายดีไฟไหมได้อยู่ไหมตอนไฟไหมอยู่อยู่ด้วยเสียงดังไหมโอ้โหน่ากลัวเนาะเยอะมากเลยเมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาโอ้โหเยอะมากเลยมันมีไหนติดเนื้อๆมั้งดูหน่อยชิ้นหนึ่งเนาะเออชิ้นหนึ่งให้หาติดเนื้อๆให้หน่อยอันนั้นได้ไม่เลื่อนนี้เดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อเนาะ เอออันนี้ก็เข้าท่ายนี่เนี่ยเอานี่ไม่ตีไหนต,ตีสามเนาะ,อะโอ้โอยแย่เนาะคนทำมหาหากินกันเนี่ย <ทำ S 1> เยอะเลยใครใครอยากให้เกิดนเดนาะเขาว่ามูลค่าหนึงยี่สิบล้านเนี่ยดูร้านแต่ละร้านเนี่ยของเยอะทั้งนั้นเลยเนาะร้านยาสิร้านยาโอ้โหร้านยานั่นก็มโหฬารเนอะเมื่อกี้เจอ น้องที่ทําอยู่ร้านยาด้วยเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นก็ยังคุยกับเขาเลยอืมอืมอเ,เป็นเท่าไหร่ครับพี่